ถ่ายก่อน ไปเลย
ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ร้านอาหารแลบัวในที่พิษณุโลกนะ ก็มาตามเพจที่เขาแนะนำมาก็เอาจัดบรรยากาศให้เป็นแบบธรรมชาตินะพร้อมกับ บัวที่อยู่ด้านล่าง ก็จะมีซุ้มต่างๆ มีบันไดมีสะพานเดินไป บรรยากาศกับบึงที่มีบัวอยู่เต็มนะ ก็มีซุ้มต่างๆให้เราเลือก